วันนี้เลขเด็ดโชคลาภเน้นๆนะคะ ปู่ฤาษีทักว่ามะลิมึงจะมีโชคนะคะจะเป็นเลขเด็ดโชคลาภตัวไหน เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 21 มิถุนายน 2565 นะคะสำหรับโชคลาภเน้นๆเด็ดๆไม่เกิน3หางเดี๋ยวมาฟังไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับเฮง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 นะคะลอกเลียนแบบกันได้นะคะรวยๆทุกคนเฮงเฮงรวยๆนะคะ <laughs> งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะมะลิก็ได้ลงคลิปไปแล้วเป็นเลข2หางเน้นๆนะคะท่านผู้ชมวันนี้มะลิจะพูดให้ฟังอีก1หางเน้นๆนะคะบางทีโดนใจท่านผู้ชมบางทีชอบด้วยกันนะคะเพราะว่าปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลท่านทักมะลิว่ามะลิมึงจะมีโชคนะคะแสดงว่าจะมีโชคลาภนะคะตอนนั้นน่าจะเป็นปีที่แล้วนะคะที่ปู่ฤาษีก็เคยทักมะลิแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีโชคลาภจริงๆนะคะท่านผู้ชมถูกลอตเตอรี่เลยหลายใบนะคะในงวดนั้นนะคะมะลิก็ไม่ได้ดูดวงกับปู่นะแต่ว่าอยู่ๆปู่ฤาษีท่านก็เหมือนทักขึ้นมานะคะว่ามะลิจะมีโชคนะคะสาธุขอให้มีโชคลาภจริงๆนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทุกท่านก็จะมีโชคลาภด้วยกันนะคะจะเฮงๆไปด้วยกันนะคะเฮงๆรวยๆนะคะลอกเลียนแบบกันได้นะคะจะได้เฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะคะ ก็มี FC หลายท่านถามอายุมะลิเข้ามานะคะเตรียมกระดาษปากกาไว้เลยนะคะท่านผู้ชมมะลิอายุ30 ปีพอดีนะคะ30 ปีพอดีนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ30นะคะลองดูนะคะมะลิก็จะพิจารณาด้วยนะคะ30 ปีนะคะท่านผู้ชมจดไว้ได้เลยนะคะจะได้ไม่ลืมนะคะในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เน้นๆไปเลยหางเดียวนะคะเน้นๆนะคะ30นะคะท่านผู้ชม วันนี้ มะลิก็มีอะไรจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังด้วยเกี่ยวกับโชคลาภนะคะก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นสบายๆนะคะ แต่ก่อนปู่ฤาษีท่านก็ทักแบบนี้ก็มีโชคลาภนะคะท่านผู้ชม ว่า ท่านหนึ่งนะคะท่านนึกขึ้นมาได้นะคะว่า ท่านพูดก็ทักขึ้นมาเองโดยที่ เหมือนเราไม่ได้ดูดวงกับท่านนะคะท่านผู้ชมมะลิไม่ได้ดูดวงกับปู่ แบบนี้นะคะจะแม่นยำมากนะคะ เพราะว่าปู่ทักขึ้นมาเองนะคะแต่ว่าถ้าเราเหมือนตั้งใจไปเจอไปถามปู่ว่าจะมีโชคไหมอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมว่าปู่ฤาษีท่านจะแม่นหรือไม่นะคะอันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่บุคคลเนาะแต่ว่าสำหรับโชคลาภความแม่นยำของปู่ฤาษีนั้น ก็ยังคิดอยู่ว่าปู่ท่านทักนะคะทักมะลิว่าเหมือนจะมีโชคลาภถูกหวยนะคะ ที่จะเป็นโชคลาภอาจจะเป็นโชคลาภทางหน้าที่การงานไหมหรือจะเป็นโชคลาภได้ในสิ่งที่มีค่าไหมนะคะ อันนี้ก็นึกพิจารณาอยู่นะคะท่านผู้ชมมะลิก็พิจารณาอยู่นะคะ แต่ก็มีหลายท่านนะคะ มีท่านผู้ชม FC หลายท่าน ถ้าปู่ทักแบบนี้นะคะอย่าลืมอายุมะลินะคะ อันนี้ FC บอกนะคะ FC หลายท่านก็ทักมะลิเข้ามานะคะ ว่าอายุมะลิเท่าไหร่นะคะ หลายท่านก็ถามมาเหมือนกันนะคะ วันนี้มะลิมาตอบในคลิปให้แล้วนะคะสำหรับอายุมะลิ 30 ปีนะคะท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะอะไรมากมายไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้แน่นอนนะคะ ก็ลองจับลอตเตอรี่สักใบสองใบดูก็ได้นะคะ บางทีไม่แน่นะคะท่านผู้ชมอาจจะเป็นโชคลาภเป็นรางวัลที่หนึ่งให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ในช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ จะอะไรมากมายกับเลขกับหวยมากก็ไม่ได้นะคะ แต่ก็ลองเสี่ยงดูนะคะ ลองเสี่ยงดูตามกำลังนะคะ ไม่เกินประมาณนะคะท่านผู้ชม วันนี้มะลิก็ได้นำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่าน ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะคะมะลิชอบตัวเลขนะคะ ชอบมี 28 นะคะ เป็นตัวเลขปริศนาปู่ฤาษีท่านให้แปลเอานะคะ ยะสอปอนะคะ ยะสอปอสงสัยจะเป็น 28 นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะแปลเป็นตัวไหนก็แล้วแต่จะพิจารณานะคะ แต่มันแล้วก็มะลิชอบ 17 นะคะ อันนี้เป็นเลขในใจมะลินะคะ แล้วก็เลขอายุมะลิก็คือ 30 นะคะ 30 นะคะ ปู่ฤาษีท่านก็ทักนะคะ อาจจะเป็นเลขอายุก็ว่ากันไปนะคะท่านผู้ชมถ้าโชคลาภออกมาตามนี้นะคะ แสนนะคะท่านผู้ชมมะลิได้แสนนะคะ เพราะตามจริงนะคะ ก็ไม่มะลิก็ไม่ค่อยซื้อหวยนานแล้วนะคะ ถึงนานๆทีถึงจะลองดูนะคะ แต่ครั้งนี้อดใจไม่ได้นะคะ สาธุก็ขอให้แสนแตกนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภด้วยกันนะคะ ขออนุญาตนะท่านผู้ชมนะคะสำหรับวัตถุมงคลที่ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมดาท่านได้จะสร้างขึ้นนะคะ รายได้เพื่อร่วมสมทบทุนสร้างกำแพง หน้าวัดสว่างธรรมดานะคะการส่งวัตถุมงคลถ้าช้าหน่อยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ แต่ว่าท่านใดที่ทักเข้ามาร่วมบุญบูชาวัตถุมงคล รับรองมั่นใจได้แน่นอนนะคะท่านผู้ชมถึงบ้านถึงหน้าบ้านท่านผู้ชมถึงมือท่านผู้ชมแน่นอนนะคะ วันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจนะคะมะลิก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชม FC ท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ